สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่สถานีขนส่งสายใต้ เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ กำลังพาทุกท่านไปที่ศูนย์ตรีเพชรอีซูซุพุทธมณฑลสาย 5 อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางกันครับ ตอนนี้ผมกำลังออกจาก สถานีขนส่งสายใต้ เข้าสู่ ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีครับ ใช้ถนนบรมราชชนนีไป ตรงไปมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครปฐมครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เรามาเดินทางไปพร้อมๆกันเลยครับ ดูเส้นทางกัน ไปกันเลย ครับตรงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีข้างหน้าครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกครับซ้ายมือไปถนนกาญจนาภิเษกไปบางแคครับ ไปกลับรถไปฝั่งขวาไปบางบัวทอง ตรงนี้ต้องใช้ ข้อสังเกตนิดนึงครับใช้ความระมัดระวังนิดนึงในการเลี้ยวไปนะครับไม่งั้นหลงครับ ตรงไปจังหวัดนครปฐมเดี๋ยวผมเบี่ยงขวาเข้าตรงนี้ครับ เบี่ยงขวาเข้าสู่ทางหลักคือถนนบรมราชชนนี หรือทางหลวงหมายเลข338ครับมุ่งหน้าไปจังหวัดนครปฐมเลยครับ ตรงยาวไปเลยครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลธนบุรี2ด้านซ้ายมือ ขวามือเป็นวิทยาลัยทองสุขครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นตลาดเซฟอี ถัดจากตลาดเซฟอีเป็นพุทธมณฑลสาย 2รถหนาแน่นครับแต่ขับไปได้เรื่อยๆ ไปถนนพุทธมณฑลสาย2สาย 3ต้องออกข้างหน้าครับ ซ้ายมือข้างหน้านี้ครับออก ถ้าเลยไปแล้วไม่สามารถออกไปถนนพุทธมณฑลสาย 3ได้ครับ ต้องออกซ้ายมือ ตรงนี้ครับ ไปถนนพุทธมณฑลสาย 3ถนนข้างบนเป็น ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับ มาสิ้นสุดที่ พุทธมณฑลสาย 3ครับ สิ้นสุดที่ หลักเสาที่259แล้วก็สอง ฝั่งครับทางขึ้นกับทางลง ข้างหน้าด้านซ้ายนะครับ ถนนพุทธมณฑลสาย 3 ไปถนนอุทยานไปถนนพุทธมณฑลสาย 3 ได้ครับเลี้ยวขวาเข้าถนนอุทยาน อีก1 กิโลเมตรครับถึงทางออกไปตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลครับ หรือไปถนนพุทธมณฑลสาย 4เดี๋ยวต้องเลี้ยวข้างหน้าครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปพุทธมณฑลครับไปมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ต้องเลี้ยวซ้ายครับชิดซ้ายออกครับแต่ผมตรงไปทางจังหวัดนครปฐม เซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาตรงไปครับ ด้านขวามือเป็นมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ด้านซ้ายมือครับเข้าศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือไชน่าทาวน์ศาลายาศูนย์การค้าไชน่าทาวน์ ไปถนนพุทธมณฑลสาย 5 ไปอ้อมน้อยต้องออกซ้ายครับเบี่ยงซ้ายข้างหน้าครับ เข้า ถนนพุทธมณฑลสาย 5 ครับ ไปวัดไร่ขิงได้ ไปอ้อมน้อย ต้องออกตรงนี้ครับ ข้างหน้าด้านซ้าย ห้างเทสโก้โลตัส ถัดไปด้านขวาครับ ถัดไปเรื่อยๆ เป็นห้างเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา เดี๋ยวผมจะออกจากถนนบรมราชชนนีไปสู่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีข้างหน้าครับ จุดหมายปลายทางข้างหน้าเบี่ยงออกซ้าย โฮมโปรอยู่ด้านขวา ไปเซ็นทรัลศาลายาต้องไป กลับรถข้างหน้า เบี่ยงออกซ้ายครับ เห็นจุดหมายปลายทางแล้ว ศูนย์อีซูซุข้างหน้าครับ ผมพาทุกท่านมาถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงศูนย์ตรีเพชรอีซูซุ พุทธมณฑลสาย 5 อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปการเดินทางในครั้งนี้ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ